เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
30 มกราคม 2566 ช่วงที่รอตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าถ้าหากผ่านการตรวจสอบมาแล้วสำหรับคนที่ผ่านแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วย และสำหรับใครที่ ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 แล้วไม่ผ่านนะคะ สามารถยื่นอุทธรณ์แก้ไขข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ คลิปนี้มาดูกันว่ายื่นแก้ได้ที่ไหนและจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน สามารถเช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ได้ตลอดเดือนมกราคม 2566 ซึ่งก็วันนี้ 30 แล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการตรวจสอบนะคะ และหากตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่าน ยื่นอุทธรณ์แก้ไขข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ สามารถตรวจสอบผ่าน 3 ช่องทางนะคะ หากผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เป็นผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ตรวจสอบสิทธิ์ได้โดยใช้ระยะเวลาการตรวจสอบสิทธิ์ 15 ถึง 30 วัน หากอุทธรณ์ผ่านแล้วนะคะยังคงได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลัง ส่วนผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้เพื่อรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคตสำหรับวันเริ่มใช้สิทธิ์จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูขั้นตอนและวิธีการยื่นอุทธรณ์นะคะ สามารถยื่นอุทธรณ์แก้ไขข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่ไหนบ้างนะคะ 1. ยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th โดยผู้ลงทะเบียนสามารถคลิกขอยื่นอุทธรณ์ผลระบบจะให้ระบุข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อลงทะเบียนขออุทธรณ์ผลนะคะ 2. ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนได้แก่ธกส.กรุงไทยออมสินสำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะและสำนักงานเมืองพัทยาหรือสถานที่ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนดังกล่าวกำหนดนะคะโดยผู้ลงทะเบียนนำบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงณจุดตรวจสอบสิทธิ์ตามที่หน่วยงานรับลงทะเบียนได้กำหนดไว้ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ณหน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการกดตรวจสอบผลการพิจารณา คุณสมบัติแทนผู้ลงทะเบียนนะคะ หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติด้านใด ให้ผู้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อัปเดตตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หากตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่าน สามารถยื่นอุทธรณ์แก้ไขข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ ในช่วงที่รออัปเดตการเปิดให้ตรวจสอบคุณสมบัติ เราก็มาเตรียมการว่าถ้าหากเราไม่ผ่านหรือเพื่อนเราไม่ผ่านจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะ